สวัสดีจ้าแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของสาวดำทุกคนนะคะ อากาศ อากาศดีค่ะแต่ว่าหนาวเย็นเย็นมาก เย็นจนมือ ไอ้กำไม่ลงเลยค่ะ นะคะ เย็นจนมือกำไม่ลงเลยท่านผู้ชมโอ้ย แต่ก็ยังดีนะคะที่ไม่ลมนะคะ ยังดียังดีที่ไม่ลมค่ะโอ้ยถ้าลมนี่ ถ้าลมนี่ก็คงจะหนาวมากกว่านี้ท่านผู้ชม <laughs> นะคะ สาวดำกำลัง ไปตลาดนะคะ ค่ะ วันนี้ตั้งใจจะไป เอ่อ ซื้อ ตั้งใจจะไปปล่อยปลาก่อนนะคะไปปล่อยกบปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยทุกปลาที่สาวดำเจอค่ะเพราะว่ายกเว้นปลานิลนะคะปลานิลก็สาวดำก็ขอ เอาไว้ ทานก่อนแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคือขอเอาไว้ทานเป็นอาหารเนี่ยปลานิลนะคะแต่เป็นปลาที่เขา เขา ไอ ไม่หายใจแล้วนะคะที่เขาเอาออกวางไว้อะที่เขาเอาออกวางไว้กับเอ่อ เอาออกวางไว้กับข้างๆไอ้นี่เขากับข้างๆไอ้ ข้างๆไอ้ ไอ้อะไรนะกระมังเขาอะกระมังที่เขาใส่ ปลาสดๆอะ <laughs> นะคะต้องเอาที่เขา นั่นไว้ ถ้าจะเอาทำเองนะคะถ้าไม่เอาทำเองก็จะไปซื้อที่เขาทอด หรือเขานึ่งไว้แล้วแต่ได้เฉพาะปลานิลค่ะ ปลานิลปลาทูนึ่ง ปลาทูปลาทูนึ่งแล้วก็ ไข่ แล้วก็ ปลาหมึก กุ้ง นะคะ นะคะแล้วก็น้ำน้ำพริกป่นปลาร้าน้ำพริกป่นปลาทู น้ำพริก ผงที่ตำใส่กับ เนื้อปลา เนื้อปลาที่เรา ย่างไว้ก็คือมีก็ สมัยก่อนนะเนาะพ่อแม่ท่านทำไว้นะสมัยทุกวันนี้ก็ ต้องให้สั่งเขาทำให้นะคะ แล้วก็ผักสดผักลวก ผักชอบทุกผักค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็ สาวดำก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นสาวดำก็จะมาซื้อ นะคะมาซื้อ แม็กปิด ปากปิดจมูก ซึ่งเป็นของพระสงฆ์นะคะวันนี้จะมาถวายพระบ้านนะคะ ก็มีแม็ก นะคะสีพระบ้านนะคะเพราะว่าพระ พระป่าพระธุดงค์กับพระบ้านก็จะใช้สีไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีผ้าแม็กปิดปากแล้วก็ถุงเท้า นะคะถุงมือถุงเท้า หมวกนะคะ มีหมวกมีแม็กถุงมือถุงเท้าแล้วก็ผ้าไตรจีวร เป็นชุดนะคะ สาวดำก็ ไม่ไม่ทราบหรอกค่ะว่าพระท่านมีอยู่กี่องค์อะนะคะมีกี่รูปอะนะคะก็ไม่ทราบ แต่ว่าสาวดำก็ ตั้งใจ จะจัดมา ห้าชุดนะคะ ห้าชุด ก็จะไปหา หลวงพ่อหรือหลวงปู่ที่วัดนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านมีไม่ถึงห้ารูปสาวดำก็จะเอาเอาไปถวายอีกวัดวัดอื่นนะคะวัดวัดที่ ก็จะถามท่านนะนะคะเพราะว่าทุกวันนี้พระที่อยู่ประจำที่วัดแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีไม่เยอะค่ะท่านผู้ชม พระแต่ละหมู่บ้าน ก็จะมีบางบางหมู่บ้านก็มีมีพระอยู่รูปเดียวค่ะ บางหมู่บ้านก็มีอยู่สองรูป ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะไม่ค่อยมีพระนะคะ ตามที่สาวดำนั่นสมัยสาวดำเป็นเด็กน้อยนี่โอ้ยสมัยก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะสมัยก่อนพระนี่ โอ้ยสิบรูปสิบกว่ารูปเลยแหละสมัยสาวดำเป็นเด็กน้อยไปใส่บาตรนี่นะคะ อ่าพระแต่ละหมู่บ้านเนี่ยสาวดำชอบไปใส่วัดโน้นบ้างวัดนี้บ้างไงชอบ <coughs> ชอบไปใส่สมมติว่าใส่ขอโทษจะ <coughs> โอ้ยตอนเช้าๆก็ชอบ <coughs> ชอบคันคอก็ขออนุญาต ดื่มน้ำสัก ดื่มน้ำสักเป๊กก่อน เฮ้ยไม่ใช่สิขอโทษค่ะดื่มน้ำสักสักสัก สักอะไรหรือสักคำสองคำตี <laughs> ในรถสาวดำก็จะมีน้ำติดตัวตลอดเพราะว่า พอน้องโตโต้เขา ก็จะดื่มน้ำนะคะเอาแก้วกาแฟใส่ตรงที่ไอ้ ไอ้นี่แหละไอ้ที่กลมๆไอ้ที่เขาทำมาให้ติดรถเนี่ย นะคะ เขาก็จะ ดื่มเป็นประจำประจำตื่นขึ้นมาเอาขึ้นรถปั๊บเขาก็จะ ดื่มน้ำเลยแหละกินน้ำเลย <coughs> โตโต้ <coughs> แต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พระก็มีน้อยสมัยก่อนๆสาวดำนี่โอ้ยจะไปจะไป ตื่นขึ้นมาสาวดำก็จะก่อไฟนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเก็บผักตามริมรั้วสมัยก่อนนิยมผักไอ้นั่นอ่ะผักนี้เอ้ยผักไอ้ผักตำลึงนะคะ ผักตำลึงผักเกษตรผักกระเฉดแล้วก็บางทีก็วิ่งออกไปนาน่ะไปเก็บผักบุ้งค่ะ เอามาลวกเอามานั่นไว้ แล้วก็ใส่ใส่พาข้าวไว้แล้วก็ตำคั่วพริกแล้วก็ตำ ก็จะใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็เอาข้าวเหนียวนึ่งแล้วใส่จานแล้วก็แปะแปะกับ ถ้วย จานข้าวแล้วก็ไปลูกไปนู่นนะคะไปวัดก่อนถึงจะไปกลับมาถึงจะไปโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนี่ไม่ได้เลยค่ะสาวดำนี่จะไปใส่บาตรทุกวันถึงไปโรงเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก นะคะ ว่าสวด สวดมนต์นี่สวดได้หมดค่ะสวดได้หมดตั้งแต่ นู่นนะคะตั้งแต่เป็นเด็ก <laughs> นะคะ ก็ทีนี้สาวดำก็ตั้งใจอย่างนั้นแหละค่ะก็จะไปจัดให้เรียบร้อยวันนี้ค่ะกำลังไปค่ะ กำลังไปเนี่ยเสร็จแล้วก็จะไปนู่นนะคะไปวัด พอมาถวายสังฆทานเสร็จแล้ว แล้วก็ ที่ ถ้าถ้าเหลือถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเหลือพระเหลือจาก อาจจะมีพระอาจจะมีน้อยน้อยรูปอย่างเงี้ยสาวดำก็จะเอาใส่รถไปด้วย นะคะ ใส่รถไปด้วยนะคะ เพราะว่าสาวดำก็ ไปที่นู่นก็ ไปถวาย น่าจะถามหลวงพ่อที่อยู่วัดวัดที่สาวดำจะไปถวายท่านนี่ท่านก็คงรู้เนาะว่าวัดไหนมีพระอยู่กี่รูปกี่รูปก็จะไปถวายค่ะคือตั้งใจถวาย นะคะคือตั้งใจจะไปถวายสังฆทานค่ะวันนี้ เพื่ออุทิศกุศลผลบุญนะคะให้กับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะจนมาถึงบิดามารดาของเรามาถึงตลอดทั้ง เทพยดาอารักษ์ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาตัวลูกอยู่ นะคะแล้วก็ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทพไทยเทวาทุกพระองค์และสัมภเวสีคือขาดไม่ได้สัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ลูกเลโต้ลูกเลโต้วันนี้สาวดำก็เอาเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้สาวดำก็ไปสั่งทำรูปนะคะ ติดชื่อนะคะซึ่งเป็นหินอ่อนนะคะเพื่อที่จะเอามาติด ที่ ธาตุนะคะพระ เจดีย์เรียกเจดีย์บางคนก็เรียกเจดีย์บางคนเรียกธาตุนะสาวดำก็เอาไว้ที่นาค่ะ เอาไว้ที่นา ค่ะเพราะว่าสาวดำก็ออกไปอยู่ที่นาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ สาวดำเอาน้องไว้ยังไงนะคะ ก็ บอกรายงานตัวให้ทุกๆท่านทราบว่าสาวดำอยู่ไหนทำอะไรบ้างจะไปไหนนะคะ ทีนี้สาวดำจะไป เสร็จทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะสาวดำก็จะไปที่วัด ที่ที่ที่วัดเอ่อถ้ำนาคาค่ะ ก็ว่าจะไป เอ่อ ขอจะไป ขอนิมนต์พระน้อง จะพาพระน้องไปที่สำนักสงฆ์ขอนแก่น เคยสาวดำเคยจะพาท่านไปสองครั้งแล้วค่ะแต่ท่านก็ไม่ยอมไป แต่เที่ยวนี้ เห็น เห็น ชาวบ้านนะคะที่สาวดำโทรไปถามบอกว่าท่านก็ไม่สบายมาก ไม่สบายมาก พอท่านไม่สบายมากแล้วก็ เห็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเล่าให้ฟังว่าก็มีคนที่จะเอาไปนะคะแต่ท่านก็ไม่ไป แต่ท่านผอมมากท่านฉันไม่ได้นะคะผอมมาก ส่งรูปมาให้ดูเมื่อวานเนี้ยนะคะ ไม่ไม่ท่านท่านไม่ได้ส่งนะคะคือคือลูกศิษย์ลูกหาถ่ายแล้วก็ส่งมาให้สาวดำดูค่ะ แต่ท่านผอมมากๆเลยเหรอโอ้ยผอมมากจนสาวดำ ก็ตกใจเลยว่าโอ้ยนี่พอสาวดำมานี่ก็สาวดำมาหลายวันแล้วนะคะ สาวดำมาหลายวันแล้ว วันนี้ตั้งใจไปปล่อย ปลาปล่อยเต่าปล่อยกบนะคะปล่อยปลาไหลปลาดุก นะคะปลาช่อนนี่สาวดำไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะเพราะว่าปลาช่อนสาวดำก็ปล่อยปลาปลาช่อนปลาหมอ ทุกปลานะคะปล่อยหมดนะคะแล้วก็ปูปูสาวดำก็ปล่อยนะคะ นะคะ ปล่อยหมดค่ะปลาหมอปลาหลดปลาไหลปลาช่อน นะคะ ปลา สลิดปลาอะไรพวกเนี้ยสาวดำปล่อยหมดค่ะปล่อยตั้งแต่นานแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งมาปล่อย ปล่อยตั้งแต่เป็น เป็นเด็กเป็นเล็กนั่นนะคะ <laughs> กบเขียดปล่อยหมดค่ะ <laughs> ปูก็ปล่อย แมงดาคือปล่อยทุกอย่างแหละค่ะที่ว่าที่เขาจะเอามาทำเป็นอาหารแล้วสาวดำเห็นเขายังมีชีวิตอยู่ก็สงสารเขาอย่างเงี้ยก็จะปล่อยมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเรียกว่าจิตใจก็เป็นคน อ่อนน้อมอกอ้อมอารีเป็นคนที่มีเมตตาทุกๆสรรพสัตว์ที่ว่าเขามีชีวิตนั่นแหละค่ะ เนี่ยสาวดำก็กำลังจะไป ค่ะ ไปไปพอไปปล่อย ปลาปล่อยทุกอย่างที่เราตั้งใจแล้วนี่ก็จะได้มาหา ซื้อ นะคะมาหา มาหาบูชาเนาะใช้คำว่าบูชามาหาบูชา ผ้าไตรจีวรก็ไปที่วัดไปที่ไอ้ ร้านใหญ่ๆเขานั่นแหละค่ะจะเลือกมาให้ครบ สาวดำก็จะมาถวายสังฆทาน นะคะพอถวายเสร็จแล้วก็จะไป วัดถ้ำนาคาค่ะ ไปวัดถ้ำนาคานะคะแต่ก่อนที่สาวดำจะมาสาวดำก็ซื้อ แบบนี้แหละค่ะก็ทำก็บูชาแบบนี้แหละค่ะที่ร้านใหญ่ๆเขาน่ะก็ไปถวายพระน้องพระหลานไปที่เรียบร้อยทั้งถุงเท้าถุงมือถุงหมวก แม็ก ค่ะถุงเท้าถุงมือหมวกแม็กผ้า ไตรจีวร นะคะซึ่งอันนั้นเป็นของวัดป่าเป็นของพระสาย วัดป่าสายกรรมฐานนะคะก็เป็นอีกสีหนึ่ง พระบ้านก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะท่านผู้ชมจำไว้นะคะบางท่านหลายๆท่านก็จะไม่ไม่ทราบนะ หลายๆท่านก็ขอให้เป็นผ้าไตรสบงจีวรอะไรผ้าอาบน้ำอังสะอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ท่านก็จะ เราก็จะ ไปที่ตลาดเนาะไปให้เขาจัดให้ เป็นชุดเป็นชุดแล้วก็มาถวายพระเลยโดยที่ไม่รู้ไม่รู้ว่าพระพระบ้านกับพระ กรรมฐานเนี่ยนะคะพระบ้านกับพระสายกรรมฐานน่ะนะคะ หรือว่าเรียกอีกคำหนึ่งเรียกอีกอีกคำหนึ่งก็คือว่าเรียก พระป่า วัดป่าค่ะ ไม่ใช่พระป่า <laughs> ขอโทษ วัดป่ากับวัดบ้านนะคะวัดป่ากับวัดบ้านจะคลองคลองพระผ้าไตรจีวรสีไม่เหมือนกัน ค่ะเมื่อก่อนสาวดำก็ไม่ทราบ นะคะ ต่อมาก็ มาทราบเพราะว่าสาวดำนี่แหละซื้อไปหาซื้อไปหาบูชาไปหาซื้อผ้าไตรสบงจีวรไป ทำถวายสังฆทานน่ะ ถ้าถวายสังฆทานนี่สาวดำจะชอบมาจะชอบมากก็คือผ้าไตรจีวรแล้วก็เอาอย่างดีเป็นชุดเลยค่ะทั้ง ผ้าทั้งอังสะทั้งผ้าอาบน้ำทั้งอะไรเนี่ยสาวดำจะจัดไปเลยค่ะแล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือยาค่ะ ยาสาวดำก็จะไปหาเลือกเอาเลยมีทุกยา ค่ะแล้วก็ แล้วก็สาวดำก็จะซื้อกระมังใหญ่ ใส่ไปเลยค่ะจัดใส่เต็มกระมังนั่นแหละแต่สาวดำจะไม่เคยซื้อแบบที่เขา ทำไว้ ขายหน้าร้านนะคะเพราะว่า บางทีเขาตั้งไว้เป็นปีสองปีสามปีมันจะมีบางบางอย่างนะคะจะมีบางอย่างที่เสียใช้ไม่ได้อันนี้สาวดำก็เห็นกับตาเพราะว่า หลวงหลวงพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสหลายที่ค่ะท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าเป็นต้นอย่างบางบางคนก็เอา เอารวมกันค่ะแฟบนี่สำคัญเลยนะคะ แฟบเนี่ยกลิ่นแรงค่ะบางคนก็มีทั้งแฟบทั้งชาทั้ง กาแฟทั้งขนมนมเนยก็ยัดลงไปในถุงเดียวกันปรากฏว่าฉันไม่ได้นะคะฉันไม่ได้แม้ว่าแต่พระฉันไม่ได้ละ <laughs> คนก็กินไม่ได้นะคะเพราะว่าแฟบนี่มันแรงมาก แฟบนี่แรงมากๆนะคะสามารถ กลิ่นตลบอบอวนจับสิ่งของที่รวมกันอยู่ในถุง อยู่ในถุงนะคะอยู่ในถุงของทุกอย่างที่อยู่อยู่ถุงใครถุงมันนั่นนะคะแต่ว่าถ้ามีแฟบเข้าไปอยู่ในนั้นสักซองหนึ่งห่อหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยค่ะใช้ไม่ได้นะคะ โอเคจ้ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ